สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ ออกมาดำกลางคืนอีกแล้ววันนี้ <laughs> ดำกลางวันวันนี้ก็โอ้ มีลมมาแล้วก็มีพายุเข้าด้วยครับ นี่ไปดูน้ำก็ออกขุ่นๆอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าออกไปไกลๆจะใสไหม นี่ก็ออกมาสักพักแล้ว นั่งดูก็คิดน้อยคิดใหญ่อยู่จะลงอยู่ แต่ว่า ฝนมันตก แล้วยุงเยอะมากครับ เดี๋ยวเราไป ก่อไฟดีกว่า ไม่ไหว แต่งตัวนี่กว่าจะเสร็จนี่ ยุงน่าจะหามไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเราก่อไฟดีกว่า นี่เริ่มติดแล้ว นึกว่าจะก่อไฟไม่ติด ก่อไฟให้พอลมมันพัดไปตรงที่เราแต่งตัว ยุงเยอะไม่ไหวหรอก ไปละ วันนี้เราก็จะลงนี่ครับจุดเดิม แต่ว่าน่าจะเปลี่ยนออกไปดำฝั่งใหม่อยู่ วันนั้นออกไปนี้แล้วก็อ้อมไปทางนี้เราก็น่าจะอ้อมมาทางนี้ เพราะว่า วันก่อนมาดำแล้ว จุดที่เคยดำ หาตัวแทบไม่เจอครับ แล้วก็พอย้ายมาอีกจุดหนึ่งก็โอ้เจอตัวเยอะย้ายมาฝั่งนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปฝั่งนี้เลย ออกไปดำตรงไปนี่ก็โค้งไปนี่นิดนึง ถ้าไม่มีตัวก็จะกลับมาดำฝั่งนี้เลย ตอนนี้กี่โมงแล้ว มี นานาทักมาก็โอ้ยังไงก็ไม่รู้ จะมาก็ไม่มา ชวนก็ ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะอยากมาหรือไม่อยากมา ใครอยากมาก็ทักมาหาเอาเอง แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ ลงคลิปหรอก พักลงคลิปยาวเลย เพราะว่าโทรศัพท์พัง <laughs> นี่ครับมันขึ้นแบบนี้ นี่มองจอไม่เห็นเลย มองเห็นอยู่ ประมาณ 10% นี่แหละ ประมาณ 20% นี่ ตรงนี้มันมืด แล้วก็มันสว่าง แค่ด้านบนนิดเดียว เวลาเราเข้าไปตัดคลิปมันมองคลิปไม่เห็นเลย คลิปมันจะเป็นมืดไปหมด ก็เลยยังไม่ตัดดีกว่า สั่งจอมาอีก วันสองวันก็น่าจะมาแล้ว ค่อยซ่อมเสร็จค่อยตัด ไป เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันเลยครับ ลงคนเดียวแหละวันนี้ โอ้แต่งใส่ชุดเข้าไปรัด โอ้ย ร้อนแล้ว หายใจก็ไม่ออก <laughs> นี่นะครับ อุปกรณ์ของเราก็มี คร่าวๆก็นี่ครับ ก็มีแกลลอน ฉมวกอีจึ๊ก แล้วก็ ไฟฉายก็เอาไปสำรองนะครับ แบต ใส่คนละตัวแล้วก็ไปแบตสำรอง แล้วก็ไฟฉายไป2ตัว เพราะว่าแถวนี้ไม่มีไฟนะครับ ถ้าเราออกไปแล้วเราจะ กลับไม่ถูกทางเลยแหละ แล้วก็หน้ากากสน็อกเกิล ไฟฉายก็มีกรอบกล้อง แบต GoPro แบต GoPro ก็ เอาไป2อัน 2อันก็พอละ ไม่ได้เปลี่ยนไม่หมดสักทีเหลือตลอด แล้วก็แกลลอนแล้วก็กรอบใส่แบต แล้วก็เอาไฟฉายตัวหนึ่งใส่ไว้ในนี้แล้วก็เปิดแล้วก็ถุงเราก็ใช้เป็นลิ้น เวลาเราดำแล้ว เรายิงได้เราก็ยัดไส้นี้ได้ไม่ต้องไปเปิดปิดถุงยากให้ลำบาก แล้วก็ฟิน แค่นี้คร่าวๆแล้วก็ชุดตะกั่วถ่วงตาม เราถนัดได้เลย แต่กลางคืนก็ไม่จำเป็นต้องถ่วงเยอะ ไปครับตามไปชมใต้น้ำพร้อมกันวันนี้จะมานไหมดำกลางคืน ยิงปลาบูหนองบ่อบรบือไปครับ นี่นะครับดำลงมาเยอะมากครับปลาบู นี่ตอนนี้ก็อยู่2ตัว นี่ก็ปลาบูใหญ่อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ใหญ่มากไซส์ประมาณโลเลยนะครับ ดำลงมานี่ก็นี่ครับ ปลานิล นี่ก็ไซส์ประมาณโลกว่านะครับ แต่ว่าปืนนี่จึกยิงไม่เข้าครับตัวนี้ นี่ก็เป็นปลาตองนะครับตัวไม่ใหญ่ครับเป็นปลาตองปลาฉลาด ดำลงมาก็เป็นกลัวๆอยู่ครับวันนี้ก็ดำคนเดียวครับ ก็ลอยยิงปลาบูไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ก็มาเจอปลาบูอีกตัวหนึ่งครับ นี่ก็เป็นปลาบูอีกตัวกำลังจะลอยไปแล้วตัวนี้ ยิงไม่เข้านะครับ จุดนี้มีหลายตัวเลยครับนี่ อยู่ขวามือตัวหนึ่ง นี่ก็อยู่ซ้ายมือตัวหนึ่ง เลือกยิงเอาตัวใหญ่ๆนะครับตัวเล็กๆก็ปล่อยเข้าไป ดำลงมาตอนแรกนี่ไม่มีคนเลยนะครับ ดำยิงไปคนเดียวแบบ ทั้งหนองบ่อนี่มีไฟแสงเดียวเลยครับ มีไฟ ผมดำปลาไฟเดียว ก็คิดไปก็โอ้น่ากลัวอยู่ ก็ภาวนาว่ามีไฟสักไฟพอมี เพื่อนอยู่ในน้ำ สักพักก็มีไฟ มีคนมาเก็บหอยพอดีนะครับ ก็ ทำให้ไม่กลัว นี่ก็ปลาตองอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่อยู่นะครับตัวนี้ไซส์ก็ฝ่ามืออยู่ ปลาตองปลาฉลาด ตอนแรกก็นัดทีมงานไว้หลายคนอยู่ <laughs> แต่ว่าพอถึงเวลามาเห็นน้ำแล้วก็ กลับบ้านกันหมดเลยครับว่าน้ำขุ่น นี่กับปลาบูใหญ่อีกตัวหนึ่งไซส์ก็โอ้เกือบโลเลยครับ นี่ตัวใหญ่มาก เห็นในกล้องก็เหมือนจะตัวเล็กๆนะครับ แต่ว่าจริงๆนี่ตัวใหญ่กว่าแขนเยอะเลยครับตัวนี้ ตัวจะสั้นๆหน่อย จุดนี้ก็มาเจอปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียน2ตัว ไซส์ก็ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ นี่ตัวหนึ่ง ลอยออกไปแล้ว นี่ครับตามมาเจออีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นฝูงเดียวกันที่ลอยออกมาเมื่อกี้ครับ เยอะมากครับปลาตะกับนี่ยิ่งเยอะเลยครับลอยไปนี่อยู่เป็นจุดเป็น10-20ตัวเลย แต่ว่าก็ ไม่ยิงนะครับนี่ลอยหาแต่ปลาบูอย่างเดียวเลยครับ ปลาบูไซส์นี้ก็เป็นราคานะครับไซส์นี้ก็โลละ150ถึง200ถ้าเป็นตัวเป็นนี่ก็200ถึง300เลยครับ แต่ว่ามันจับยากจับตัวเป็น แถวบ้านก็ไม่มีตลาดให้ส่งด้วยครับ มีแต่ขายตามบ้านขายตามตลาดธรรมดา แต่ว่าไซส์นี้ก็ อยู่แถวบ้านก็ถือว่าตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ก็ยิงโดนจุดน็อกพอดีครับ นี่ก็มาเจอปลา ตองอีกตัวหนึ่ง นี่นะครับเราก็ต้องยิงเข้า จุดน็อกเลยนะครับ ยิงเข้าช่วงสันหลังพอดี ปลาจะไม่ดิ้นเลยนะครับ ตัวด้านในตัวใหญ่กว่าเลือกตัวด้านในนะครับ ตัวด้านนอกตัวเล็ก จังหวะนี้ก็มาเจอปลาตองตัวหนึ่งครับวิ่งอยู่ด้านใน นี่ยิงแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นน้ำแล้วครับ ตอนแรกว่าจะดำต่ออีกสักหน่อยก็โอ้ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้ว นึกว่ายังไม่ดึก <laughs> ยังไม่ง่วงเลย อยู่ในน้ำนี่โอ้ยิ่งดำไปยิ่งสนุก มาชมผลงานกันครับ นี่เลย ถุง แบกมาโอ้ไกลไซส์ก็ นี่ครับมีแต่ปลาบูล้วนๆแล้วก็ปลา ตองปลาตะกับปลานิล ปลาตะเพียน เดี๋ยวเราลองเทออกดูในถังนั้น มาชมผลงาน กันครับ นี่เลย เดี๋ยวจับกล้องดีก่อน นี่นะครับ โอ้ยิงแบบจนเพลินเลย <laughs> เยอะมากครับดูต้องได้เลือกยิงอ่ะ เต็มถังแบบ ยัดถังไปเลยเกือบ <laughs> ล้นถัง ต้องเรียงดีๆค่อยนี่ครับ นี่ ตัวก็คัดไซส์ก็ นี่ครับ ไซส์โลไซส์ประมาณไซส์โล เทียบกับ นี่ครับเทียบกับปลายไอ้กระทิงคาราบาว นี่ครับ ไซส์ตัวเล็กๆนี่ไซส์ ไหนวะนี่ไซส์ตัวเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ย เยอะมาก เยอะจนไม่อยากยิงครับเยอะจริงๆบางจุดนี่อยู่เป็น 4-5 ตัว ไซส์นี้ก็เลยต้องคัดไซส์ยิงตัวใหญ่ๆปลาตะกับนี่ก็โอ้มีแต่ตัวใหญ่ครับ ดู ปลาบูนี่โอ้ตัวใหญ่จริง ไซส์นี่ก็ไซส์โล นิดๆแต่จะสู้ตอนไปดำอีกอ่างหนึ่งไม่ได้อีกอ่างหนึ่งนี่มีแต่ไซส์ 2-3 โล แต่ว่าไซส์นี้ก็ไซส์ไม่ใหญ่มากไซส์กลางๆ ไซส์โล ปกติก็ไซส์นี้ก็หายากแล้วครับ ปกติไซส์นี้นี่หาแทบไม่เจอเลย แบกมา แบกเดินมา เกือบโล โอ้ เหนื่อยมาก <laughs> ปลาอยู่ในนี้ก็ประมาณ ปลาบู่ก็ประมาณ10กว่าโล 10 โล 12 13 โลนั่นแหละ ปกติทางนี้เต็มก็ประมาณ14 โล ปลาตะกับก็เยอะอยู่ ปลาตะกับปลานิลปลาตองปลาฉลาด ปลาตะเพียน นี่ <coughs> ถือว่าโอเคอยู่ครับ ตัวปลาไซส์ใหญ่อยู่ ไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ <laughs> วันนี้ก็ถือว่ามาตามคอมเมนต์นะก็ คอมเมนต์ไว้เยอะก็บอกให้มาดูหน่อยก็ ไม่ผิดหวังครับหนองบ่อบรบือ วันนี้ก็นัดกันกับ พี่สิทธิ์ไว้ เพจพานป่า แกก็มาดูน้ำแกว่าน้ำไม่ใสแกก็เลยย้ายไปดูอ่างน้ำใส เราก็เลยต้องดำคนเดียวชวนน้าออดก็ไม่ว่างชวนทีมงานก็ไปดำอยู่ต่างจังหวัด ก็เลยต้องได้ดำคนเดียว ไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับฝากด้วยนะกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนครับ ดำคนเดียวก็จะเสียวๆหลังหน่อย <laughs> แต่ก็หมานครับ พอได้กลับบ้าน